ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดี มานำเสนอ สารสกัดธรรมชาติค้นเจอ ไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสารไขโตซานขอให้ทุกท่านจำไว้ ใช้แล้วดีเกษตร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรติดจอครับวันนี้เป็นเทปพิเศษครับเทปพิเศษอย่างไรนั่นน่ะหรือครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่ผมเดินทางออกนอกประเทศผมเดินทางไปที่นครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนมาคุณผู้ชมนะฮะไม่ได้เห่อนะคุณผู้ชม <laughs> แต่ว่ามีโอกาสไปเจอที่นั่นไปเจอเจอหลายสิ่งต่อหลายอย่างมากอยากจะมาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันว่านวัตกรรมใหม่ปัจจุบันนี้โลกเขาเปลี่ยนไปถึงไหนเปลี่ยนไปอย่างไรกันแล้วนะครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะมาร่วมรายการกับเราด้วยท่านก็เป็นท่านผู้จัดการนะฮะฝ่ายเขาเรียกว่าคลังสินค้าแล้วก็ผู้จัดการทั่วไปของบริษัท Millennium Plus จำกัดด้วยบางท่านก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับจากหน้าจอทีวีนะครับในบางครั้งบางหนที่ผมได้พาออกอากาศไปนะแต่วันนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้นะครับเชิญท่านมาออกรายการกับเราด้วยเนื่องจากว่าเป็นบุคคลท่านหนึ่งนะฮะที่เดินทางไปประเทศจีนกับผมด้วยอยากจะมาเล่ารายละเอียดนะฮะให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะฮะว่าเราไปในครั้งนี้เราได้อะไรมาบ้างสวัสดีครับท่านลิขิตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านลิขิตครับท่านลิขิตนะฮะเป็นผู้จัดการทั่วไปนะของบริษัท Millennium Plus จำกัดของเรานะครับก็มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศกันฮะท่านลิขิตครับ
ครับผมครับผม ครับ ครับ
ก็ครั้งนี้เราไปกันก็คือท่านดรวิเชียรไปด้วย
ถูกต้องครับ
นะฮะท่านดรวิเชียรก็คือไปเจอกันที่สนามบินสุวรรณภูมิตอนนั้นเราไปเจอกันประมาณสักห้าทุ่ม
ถูกต้องครับ
นะห้าทุ่มนะฮะก็ไป
ไม่ได้หลับไม่นอนกันเลยครับ
ไม่ได้หลับนะนะคุณผู้ชมไม่ได้หลับจริงๆฮะเนื่องจากว่าเราออกเดินทางจากสนามบินไปเนี่ยประมาณห้า เราต้องเช็คอินกันก่อนห้าทุ่มนะ
<laughs> ถูกต้องครับถูกต้อง
นะฮะแล้วก็เครื่องบินออกไปตีหนึ่งครึ่งคุณผู้ชมตีหนึ่งครึ่งไปถึงที่เซี่ยงไฮ้ก็หกโมงเช้าพอดี
ครับ ใช่ครับหกโมงเช้าหกโมงเช้าที่นั่นนะ
นะด้วย ที่นั่นนะนะฮะจริงๆที่นั่นนะเร็วกว่าเราประมาณหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง
เออ หนึ่งชั่วโมงอืมใช่ใช่
ลงเครื่องปุ๊บเนี่ยบรรยากาศเซี่ยงไฮ้เป็นไงฮะท่านลิขิต
โอ้โหตอนแรกตอนนี้ผมลงลงสนามบินเขาโอ้โหเหงื่อแตกพักๆเลย
นะฮะ อืม เหงื่อแตกเลยใช่ไหมฮะเพราะอะไรฮะ
เพราะอยู่ในในอยู่ในในอยู่ใน airport นะครับมัน
อยู่ใน airport เนี่ยมันยังร้อนนะแต่พอเวลาเราลงเครื่องปุ๊บเนี่ยนะโอ้โหอากาศนะเหมือนเหมือนโลกคนละใบเลยนะ
ใช่ <laughs> ถูกต้องจะตายเอาฮะ
นะฮะเย็นมากครับคุณผู้ชมนะเย็นจริงๆเลยที่นั่นนะฮะก็ครั้งหนึ่งในชีวิตนะท่านลิขิตนะฮะเรามีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวนะฮะก็เสื้อกันหนาวนี่สองตัวเอาไม่อยู่เลย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ถูกใช่ใช่ใช่
<laughs> นะฮะก็มีโอกาสหลังจากนั้นเราก็นะเดินทางไปเที่ยวหลายที่ด้วยกัน
ถูกต้องครับใช่ครับ
นะฮะหลายที่ด้วยกัน นะที่เราไปก็คือว่าไปที่ไหนบ้างฮะไปที่หอไข่มุกนะ
ที่แรกก่อนไปไปหมู่บ้านโจจวง
อ๋อไปโจจวงก่อนใช่ไหมเราไปโจจวงก่อนคุณผู้ชมฮะเราไปที่หมู่บ้านโจจวงเนี่ยนะฮะอย่างหนึ่งนะคุณลิขิตที่เราไปกันนะฮะพร้อมกับท่านดรวิเชียรด้วยที่นั่นจะเป็นไฮไลท์เลยก็คือว่ารู้สึกจะมีขาหมูเยอะนะ
ถูกต้องถูกต้อง มีขมูใช่ครับ
เออนะฮะขาหมูเนี่ย สีสันนะสีสันจะเป็นสีแดงๆนะ
สีเขาจะออกแดงๆเข้มๆรสเค็มจัดแล้วก็หวานจัดฮะ
เข้มๆ เออนะไปเที่ยวที่นั่นคุณลิขิตผม ไปดูอยู่จุดจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะได้อะไรหลายๆอย่างนะการไปครั้งนี้
ใช่ได้ดูได้ดูเออเขาปลูกปลูกผักพืชผักสวนครัวใช่
ใช่ไหมพืชผักสวนครัวคุณผู้ชมฮะผักสวนครัวเนี่ยคือประเทศจีนเป็นประเทศที่เรียกง่ายๆว่าเป็นประเทศที่เป็นประชากรนี่ประมาณเท่าไหร่นะ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน
ใช่ครับ
ซึ่งมากกว่าประเทศไทยไม่รู้กี่เท่า
ใช่ครับมณฑลหนึ่งของเขาเท่ากับประเทศไทยประเทศประเทศหนึ่งเลยฮะ
ใช่ไหมมณฑลหนึ่งคือจังหวัดหนึ่งคุณผู้ชม
ใช่ฮะ
<laughs> จังหวัดหนึ่งแต่สังเกตอย่างหนึ่งนะฮะก็คือว่าวันนั้นที่ผ่านไปเนี่ยไปดูหมู่บ้านซึ่งเป็นหมู่บ้านเขาเรียกว่าโจจวงนะนะเป็นหมู่บ้านที่เรียกได้ว่าอนุรักษ์วัฒนธรรมดีมาก
ใช่ครับ เป็นหมู่ ใช่เป็นหมู่บ้านโบราณ
อ่า
ล่องเรือชมชมหมู่บ้านเขา
แต่ว่าอย่างหนึ่งนะเพราะเท่าที่ผมดูนะฮะคุณผู้ชมฮะคือ มีพื้นที่อยู่เล็กนิดเดียวนะ
ใช่ครับ
แต่เขาเพิ่มมูลค่าได้ตัวนี้ไม่ให้เสียพื้นที่คุณผู้ชม
<laughs> ก็ก็คือประมาณว่าที่ที่ที่เขาตากผ้าอยู่ข้างบนก็ห้อยห้อยปุ๊บแต่ข้างล่างเขาแต่ข้างล่างนี่เขาปลูกเป็น
เออเขาห้อยผ้าไว้นะฮะแต่ข้างล่างนี่ปลูกผัก
ผักสวนครัว
ผักสวนครัวซึ่งเอามากินในครอบครัว
ถูกต้องและงามมากฮะ
แล้วงามมากๆเลยนะที่สำคัญสุดผมถามนะคุณผู้ชมผมถามคนแถวนั้นแล้วก็ให้ไกด์แปลนะเขาบอกที่เนี่ยนะฮะไม่ใช้เคมีเลย
ใช่ใช่ ครับ โอ้โหพืชเขางามมากผมบอกงามมากจริง
แล้วพืชเขางามมากๆเลยและเป็น เป็นอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเป็นเป็นเป็นอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าที่นี่นะตื่นตัวในเรื่องของการใช้สารสกัดมาจากอินทรีย์
ถูกต้องครับ
นะฮะโอ้โหแบบคือคุณผู้ชมฮะประเทศไทยเราบางทีนะเขาบอกว่าเอ้ยติดปุ๋ยติดปุ๋ยนะใช้แต่ปุ๋ยหวานทั้งพื้นทั้งพื้นทั้งพื้นแต่ไม่เคยใช้ทางใบเลยเพราะเขาใช้ความรู้สึกไง
ใช่ครับ
ใช้ความรู้สึกว่าเอ๊ะฉีดทางใบมันจะได้ผลเหรออย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะคือวันนั้นเรามีโอกาสได้ไปที่หมู่บ้านโจจวงนะฮะแล้วก็
ใช่ ใช่ใช่
มีโอกาสกลับมา แล้วอย่างหนึ่งนะทางกลับคุณลิขิต
ครับ
ขากลับเนี่ยผมได้ถ่ายมีโอกาสถ่ายภาพคุณผู้ชมนะฮะคือผมมีโอกาสได้ถ่ายภาพก็คือว่าอยู่บนรถบัสนะไม่มีโอกาสได้จอดลงแต่สังเกตดูสองข้างข้างทางคุณผู้ชมนะตอนรถมา
ครับครับครับ
คือขนาดริมฟุตบาทเนี่ยยังปลูกผักเลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่แล้วข้างบนเนี่ยของของมีของแถมคือคือเสื้อผ้าตากเต็มไปหมด
อ่า นะฮะและอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมนะฮะคือ เกษตรกรที่ประเทศจีน
<laughs> ครับ ครับ
ไฮโซ อยู่คอนโดนะ
เอาใช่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 ตึกราบ้านช่องเขาเต็มไปหมดเลยฮะ
ใช่คือไม่มีห้างนาบ้านบ้านเราในห้างนานะห้างนาเรียกว่ามุงด้วยหญ้าคาแต่ที่นั่นในเกษตรกรคือเขาอยู่แบบคอนโด
แล้วกลางคืนนี่ ใช่ ใช่
แล้วที่สำคัญที่สุดคือมีรถเก๋ง
แล้วเขาเรียกว่าเมืองไม่หลับไม่ไหลเขาบอกว่าเมืองไม่หลับไม่ไหล
ใช่ แล้วทีนี้มีโอกาสกลับมาที่ เซี่ยงไฮ้ไปเที่ยวอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมฮะไปที่หอไข่มุกเขาบอกว่าไปไปเซี่ยงไฮ้เนี่ยไม่ไป
ใช่ ต้อง ต้องไปถึงหอไข่มุกเขาบอกอย่างนี้
อ่าไม่งั้นไปไม่ถึงเซี่ยงไฮ้
เขาเขาบอกออกจริงๆหน่อยต้องไปให้ถึงหอไข่มุกเขาบอก
อ่าหอไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะหอไข่มุกนะคือทีแรกเราไม่กลัวนะทีแรกนะคิดว่าคงจะแบบโอ้นะสนุกธรรมดา
โอ้โหใช่ครับ ธรรมดาตอนแรกผมคิดว่า standard มากไปโอ้ย
สบายเอาแบบสบายสบายโอ้แต่พอไปเข้าจริงๆคุณผู้ชมครับโอ้ยขึ้นหอไข่มุกดูนะฮะไปดูภาพกันเลยนะคุณผู้ชมครับ
บ้านๆนะใคร
เอานะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงที่หอไข่มุกนะฮะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย โดยเฉพาะชาวจีนแล้วก็ชาวไทยด้วยนะเยอะมากเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นไปที่นู่นนะฮะคุณผู้ชมครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะ ขึ้นไปดูกันว่าที่นู่นเนี่ยจะเห็นตัวเมืองเซี่ยงไฮ้ทั้งหมดเลยคุณผู้ชมนะฮะที่สำคัญที่สุดไฮไลท์เลยก็คือว่าจะเป็นกระจกนะฮะจะเป็นกระจกซึ่งซึ่งเรายืนอยู่ตรงบนกระจกเนี่ยจะเห็นด้านล่างใครที่เป็นคนที่เสียวความสูงที่สุดนะฮะมาเที่ยวได้แต่ไม่แนะนำนะฮะเดี๋ยวเป็นหัวใจวายอยู่ข้างบนนี่ยุ่งเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าจะสุดยอดขนาดไหนคุณผู้ชม
我张开翅膀，放飞美丽的整个世界，让光彩绽放。我背着头发，用最健康的微笑拥抱闪亮的时刻。
แล้วท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมเดินทางมาถึงที่หอไข่มุกข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับดูด้านล่างนะครับคุณผู้ชมครับดูด้านล่างนะครับนี่คืออยู่ด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ผมเสียวมากๆเลยฮะตอนนี้นะครับโอ้โหสุดยอดเลยฮะนี่ฮะไอ้เหี้ยสุดๆเลยคุณผู้ชมนี่ฮะคือมาที่หอไข่มุกแล้วคุณผู้ชม
我张开翅膀，放飞美丽的整个世界，让光彩绽放。我背着头发，用最健康的微笑拥抱闪亮的时刻。
เป็นไงครับท่านลิขิตครับดูจาก
โอ้
วี ดี อาร์ เราเมื่อสักครู่นี้
<laughs> บาดเสียวแทนไหมครับ
เสียวไหมกระจกโอ้โหคุณผู้ชมกระจกใสๆนะฮะ
ข้างล่างนี่โล่งหมดเลยฮะเสียวฮะผมคว่ำหน้าลงไปมองนี่เหวอฮะ
โอ้โหแบบ คือสิ่งหนึ่งผมเอาภาพมาฝากคุณผู้ชมคุณลิขิต
ฮะ
ผมเฉลยแล้วนะคุณผู้ชมฮะผมเฉลย ผมตั้งกล้องอยู่นะแต่ผมไม่มองนะคุณลิขิตผมจะถ่ายแล้วก็เดินอย่างนี้เลยนะฮะเดินเหินไปเรื่อยนะฮะคือไม่กล้ามองคุณผู้ชมไม่กล้ามองด้านล่างเพราะว่าผมเสียวว่าคือจินตนาการ ว่ากลัวกระจกจะแตก
ก็ผมก็ดูน้ำหนักตัวผมแล้วผมไปยืนกระจกแล้วผมโอ้โห
อ่าโอ้ไปนอนหงายกันโอ้โหทะเลแท้เลยคุณผู้ชมนะนี่คือบรรยากาศที่เราไปท่องเที่ยวกันคือจริงๆแล้วคือท่องเที่ยวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งแต่การไปครั้งนี้เราไปเนี่ยไปพิสูจน์นะคุณผู้ชมไปพิสูจน์ว่าเซี่ยงไฮ้เนี่ยนวัตกรรมใหม่เข้าไปถึงไหน
<laughs> ใช่ครับ
ซึ่งประเทศจีนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะ
สมัยก่อนนี่เขาหนักเคมีนะสมัยก่อนมองนั้นหนักหนักเคมี
เขาหนักมากเลยนะฮะ หนักเคมีมากเลย
สมัยก่อนหนักเคมีแล้วจนเดี๋ยวนี้เราเรามางงเราที่เราไปสัมผัสเขาดูคือเขาเป็นอินทรีย์หมดแล้วเดี๋ยวนี้เขาใช้ฮอร์โมนเหมือนบ้านเรา
อืม เออ ใช่ คือคือเขาเขาอาหารทางใบแล้วที่เป็นซองๆคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับคุณลิขิตเดี๋ยวผมให้ดูคุณผู้ชมดูนิดนึงนะฮะอย่างซองซองนี้นะฮะซองซองนี้เนี่ยสกัดจากพืชธรรมชาติ
นะแต่เขาฮอร์โมนเขาเป็นซองๆครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับ
นะฮะ
กี่หยวนไม่รู้กี่หยวนไม่รู้เนี่ย
ซึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะเขาจะระบุไว้เลยนะฮะจำนวนการขายของเขานะฮะราคาขายจะอยู่ที่ประมาณสิบหยวนคุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะสิบหยวน
เป็นเงินไทยละห้าสิบบาทตอนหนึ่งซอง
เป็นเงินไทยเราก็เท่าไหร่นะฮะ
ห้าสิบบาท
อ่านะครับเฮ้ยสิบบาทสิไม่ถึงสิบหยวน
สิบหยวนคูณห้าห้าสิบบาทครับ
อ๋อห้าสิบบาทเนี่ยคุณผู้ชมโทษทีนะอ่าตกตกหยวนเป็นนิดนึงห้าสิบบาทคุณผู้ชมเนี่ยซองเนี่ยห้าสิบบาทฉีดได้เท่าไหร่รู้ไหมครับฉีดได้เศษหนึ่งส่วนสี่ของไร่
ถูกต้องครับ
ก็คือแค่งานเดียวคุณผู้ชมเนี่ยแค่งานเดียว แต่ ยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะเขาบอกเลยว่า สกัดจากพืชเช่นเดียวกัน แต่พอมาเปรียบเทียบจาก certificate ของพัดร้อยของเรานะฮะ
ครับแต่ผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
เขาบอกว่า อ่าถือตรงนี้ขีดฝากถือตรงนี้นึงเขาบอกว่าถ้ามาเทียบกับพัดร้อยเนี่ยของเราเนี่ยนะ เขาบอกว่าที่สกัดจากพืชเนี่ยเขาบอกว่านักวิชาการหรือนักห้องแลบที่ไหนเขาก็สกัดได้
ถูกต้องครับใช่
คุณลิขิต เขาบอกสกัดได้หมด แต่เพียงแต่ว่าอะไรจะเข้มข้นกว่ากัน
ใช่ครับ
แล้วเอาสมุนไพรมากกว่าหลายต่อหลายชนิดที่มันสามารถเขาเรียกว่า cover
อืม
คือครบวงจรนั่นเองได้ในขวดเดียวเหมือนพัดร้อยไม่มีฮะ
ไม่มีเลยไม่มีจริง
ไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราโชคดีมากไม่ต้อง import เข้ามาฮะแต่นี่คือของคนไทยใช่ไหมคุณลิขิต
ๆแต่แต่รู้สึกที่เมืองจีนเนี่ยคือซองหนึ่งอย่างอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะฮะ
อ่าฮะ
อันนี้ใช้กับไม้ดอก
อ่าใช่อันนี้กับพืชทุกชนิด
อัน อันนี้กับพืชทุกชนิด
อ่าถ้าผมให้เห็นภาพนะคุณลิขิตนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะนี่เขาใช้กับพืชได้ทุกชนิดแอปเปิลอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าเปิดด้านในนะฮะดูนะคุณผู้ชมฮะนี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะฮะนี่เขาสกัดจากใบพืชแล้วฉีดทางใบหมดแล้ว
ใช่ ใช่
นี่ข้าวบ้านเขานะฮะดูนะคุณผู้ชมเนี่ยข้าวบ้านเขานะเม็ดป้อมๆสั้นๆ
เล็ก
เล็กๆนะฮะเล็กๆเองป้อมๆสั้นๆนิดเดียวเองนะฮะเนี่ยฮะแล้วผลพวงที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แต่ผมให้คุณผู้ชมดูเพราะอะไรนะฮะอันเนี้ย
ๆครับครับ
แพงไหม ผมว่าแพงมากเลยนะฮะ
ผมสำหรับผมถือว่าแพงฮะ
คือถ้าถามว่าจะใช้หนึ่งไร่ต้องใช้ถึงสี่ซอง
แล้วใช้เฉพาะเฉพาะเฉพาะพืชด้วย
อ่านะฮะเจาะจงนะฮะเจาะจงนะฮะไอ้ส่วนนี้ไม่อันนี้อันนี้ใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะฮะคุณคุณลิขิตแต่เนี้ยเจาะเจาะจงเฉพาะไม้ดอก
แต่นี่รู้สึกจะอันนี้จะ ใช่
แต่ถ้าเปรียบเทียบกับพัดร้อยของเราเนี่ยทุกชนิด
ทุกชนิดครับทุกชนิด
ทุกชนิดและหนึ่งขวดเล็กเนี่ยคุณผู้ชมฮะเราขายกันอยู่เนี่ยราคาข้างขวดระบุไว้เลยนะคุณผู้ชมฮะเจ็ดร้อยแต่ไม่ขาย
ครับผม
สามร้อยเท่านั้นนะ ทั้งประเทศ
หา หาไม่มีแล้วหาไม่มีแล้วจริงๆใช่ครับผม
แล้วหนึ่งขวดเนี่ยฉีดได้ยี่สิบไร่ สามร้อย แต่ผมไม่ได้คุณผู้ชมเทียบมาดูตรงนี้ว่าอันเนี้ย ห้าสิบบาทเมืองไทย หรือประมาณสิบหยวนแต่ฉีดได้ครึ่งไร่
ครับ ครับ
หนึ่งไร่สี่ซอง เท่าไหร่ฮะหนึ่งไร่สี่ซองสี่ซองสองร้อยบาทไร่ละสองร้อยคุณผู้ชม
สองร้อยบาทครับ ครับผม
แต่พัดร้อยเนี่ยเพิ่มอีกร้อยเดียวเนี่ยได้ยี่สิบไร่
โอ้หาไม่มีแล้วหาไม่มีแล้วจริงครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ต่างกันเยอะเลย นี่คือนวัตกรรมใหม่ครับท่านผู้ชมครับผมจะเรียนคุณผู้ชมแบบนี้ว่าผมไปเจอมาแต่ท่านผู้ชมท่านไหนอยากได้นะแจกไหม
ครับ แจกเลยครับแจกเลย
ผมมีมาสองซองคุณผู้ชมอยากลองเอาไปใช้ดูได้นะฮะ
เพราะ แต่เขาบอกนะครับว่าก่อนจะได้สองซองนี้มาเนี่ยปาดเหงื่อฮะ
ผมมัน มันปาดเหงื่อเลยนะคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าเพราะว่ากว่าจะแปลภาษากันรู้เรื่องแทบเหนื่อยฮะ
ใช่นะฮะเอาอย่างนี้ละกันนะฮะท่านใดที่สั่งซื้อพัดร้อยเราอ่าหนึ่งชุดแถมเลยชุดละหนึ่งซองผมมีแค่สองซองโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมลองเอาไปใช้ดูฮะอันนี้เป็นสกัดจากพืชนะฮะคุณผู้ชมว่าสกัดจากพืชนะฮะอ่าอันนี้นะฮะจบไปแล้วนะฮะสำหรับตรงนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะฮะท่านลิขิตครับ
เอาครับได้ ได้ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
ไปงานเกษตรแฟร์ครั้งนี้เนี่ยนวัตกรรมใหม่ของที่นั่นนะครับ
ครับ
คือจำเคสของที่ผมไปถ่ายที่ไร่อะไรนะฮะไร่ทุเรียนได้ไหม
จำได้ครับจำได้
ของคุณลุงบุญยืนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คือลุงบุญยืนเนี่ย
เขาใช้สลิง
ท่านเป็นแนวคิดใช้สลิงนะ
ใช่
ที่มีปัญหาในเรื่องของรู้สึกจะเป็นโรค
ไฟท็อปโซล่า
ไฟทอปธอร่า
อ่าฮะ
นะคุณผู้ชมครับไฟทอปธอร่า
ครับ
ซึ่งลุงบุญยืนใช้สลิงเอาพัดร้อยเนี่ยดูดออกมานะดูดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยใช้สลิงแล้วปักไปที่ลำต้น
ปักไปที่ต้น
อ่า
เออ
แต่ปัจจุบันนี้ประเทศจีนเขาไปมากกว่านั้นแล้วคุณผู้ชม ให้ทางสายยางเลย
ใช่ครับเป็นถุงน้ำเกลือ
ถุงน้ำเกลือ
ถุงน้ำเกลือ
นะฮะซึ่งเป็นถุงน้ำเกลือแล้วโยงลงมาปักสีมากต่างสมมติต้นพืชอย่างเงี้ยปักลงไปเลย
ครับ
นะแล้วแก้ปัญหาในเรื่องของโรคต่างๆได้
ถูกต้องครับ
ซึ่งคุณผู้ชมฮะนวัตกรรมใหม่ให้ทางใบให้ทางต้นทางรากเนี่ยน้อยมันก็เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าปุ๋ยยังอยู่นะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าใช้พัดร้อยแล้วใช้อันนี้แล้วไม่ใช้ปุ๋ยไม่ได้
ต้องใช้ปุ๋ยต้องใช้ปุ๋ย
เพราะอาหารทางดินต้องมีอยู่คุณผู้ชมเอาละคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมจะมีอยู่อีก
ต้องมีอยู่
กี่ชุดดีฮะจะแจกคุณผู้ชมนะฮะแจ้งคุณผู้ชมนิดนึงแล้วกันนะฮะก็อันนี้คือสำหรับไม้ดอกเนาะ
ก็ ครับผม
นะไม้ดอกนะไม้ดอกนะมีทั้งหมดเอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะอันนี้เนี่ยหนึ่งชุด
ชุดละสองซองมา
ชุดชุดหนึ่งเนี่ยผมแจกหนึ่งซองมีแค่สองซองเท่านั้นนะทั้งประเทศไทย <laughs> ที่มีอยู่ตอนนี้นะฮะเอางี้ผมแจกให้คุณผู้ชมชุดละหนึ่งซองสำหรับใครใครต้องการอันนี้นะฮะก็เดี๋ยวโทรมาณตอนนี้ก่อนนะโทรมาณตอนนี้ก่อนนะตอนนี้เลยตอนนี้เลย
ครับผม ครับ สองสายแรกสองสายแรกเอาไปเลยสองสายแรกเอาไปเลย
อ่าสองสายแรกเอาไปเลยนะฮะถ้าหากว่าท่านใดที่ต้องการซื้อซื้อพันร้อยหนึ่งชุดแถมตัวนี้เอาไปใช้หนึ่งหนึ่งซองแค่สองท่านเท่านั้นนะฮะโทรมาตอนนี้เลยนะฮะ
ฮะ ครับครับ
นะต้องการเดี๋ยวถ้าหากว่าจบรายการแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ว่าผมจะแจกยังไงนะตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมนั้นไปชมเคสก่อนดีไหมนะฮะเคสที่กาฬสินธุ์นะฮะเคสที่กาฬสินธุ์นะฮะไปดูกันว่า
ครับ เออที่กาฬสินธุ์ ฮะ ครับ
เคสของท่านดีเจสาวลำปาวนะ
ครับ
ที่เป็นเป็นเป็นตัว พีอาร์
ที่ที่ว่าสปอร์ตสปอร์ตพันร้อยยูยูยะยะนะฮะ
สปอร์ตโฆษณาของเราอยู่นะ อ่านะฮะที่บอกว่าภาษาอีสานเวอร์ชันอีสานหน่อยนะฮะหน้าดำกีบเดียวนะฮะอันนี้ของจริงคุณผู้ชมนะผมไปถ่ายทำรายการมาแล้ว
เออ ครับ
นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ออกอากาศแต่วันนี้เนี่ยผมพูดถึงในเรื่องของไปเซี่ยงไฮ้มาด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสเอาเทปเนี้ยออกให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยหน้าดำกีบเดียวนะฮะว่าสุดยอดต้นข้าวงามขนาดไหน
ครับ โอ้งามมากครับงามมาก
ไม่เคยเจอเลยเดี๋ยวช่วงสุดท้ายมาบอกการแจกกันต่อครับตอนนี้ไปที่กาฬสินธุ์กันก่อนครับ
ครับ
กล้าท้าลองอีกเช่นเดิมนะครับในเรื่องของพลัดร้อยสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับนะสวัสดีงามๆเลยนะฮะ
<laughs>
ท่านดีเจ
ลูกอีสาน <laughs> ลูกลูกคนไทยคนไทย <laughs> คนไทยเนาะ
ฮะลูกอีสาน อ๋อลูกคนไทยเนาะฮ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 ะ
ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผมแล้วที่ที่นี่คือที่ไหนฮะท่านดีเจครับ
ค่ะ ที่นี่ก็เป็น จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ
ครับอืม
ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดค่ะตำบลบัวบาน
ที่นี่คือตำบลบัวบาน
อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับ ครับผมใช้ในนามดีเจว่า
ค่ะ สาวลำปาว
สาวลำปาวจัดที่คลื่นไหนฮะ
ค่ะ จัดขึ้นร้อยค่ะ ลูกทุ่งเต็มร้อยหรือว่าลำปาวเรดิโอ
ครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยเมกะเฮิรตซ์
หนึ่งร้อยจุดศูนย์เมกะเฮิรตซ์
ค่ะ หนึ่งร้อยจุดศูนย์เมกะเฮิรตซ์ฟังได้
นะฮะฟังได้เลยนะ
ฟังได้ทั่วโลกด้วยนะ
นะ โอ้ฟังได้ที่เว็บไซต์ใช่ไหมฮะดับเบิลยู
<laughs> ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะฮะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
นะฮะ
ดอทกาฬสินธุ์เรดิโอ
dot กาฬสินธุ์
ดอท เน็ต
radio net อ๋อนะฮะก็สามารถฟังได้นะครับก็ฟังลูกทุ่งพัดร้อยของเราด้วยก็ได้
ค่ะ ฟังได้ทั่ว ค่ะสามารถฟังได้ ค่ะ
นะฮะ
ได้ค่ะ
เอาที่มาที่ไปอย่างนี้นะครับท่านท่านดีเจฮะคือจริงๆแล้วพัดร้อยเนี่ยก่อนที่เราจะโฆษณาเราต้องดูกันก่อน
ค่ะ ดูกันก่อน
ว่าพัดร้อยเนี่ยใช้ได้ผลจริงหรือเปล่าเนาะ
จะเต็มร้อยหรือเปล่า
ใช่ไหมฮะจะเต็มร้อยหรือเปล่า
ค่ะจะเต็มร้อยหรือเปล่าค่ะ
นะฮะมาดูกันในแปลงนี้เลยนี่นี่คือเป็นนาของท่านดีเจเองเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อทั้งหมดกี่ไร่ฮะเนี่ยท่านดีเจฮะ
ทั้งหมดก็ แบ่งๆ ถ้าเต็มเต็มหมดก็ประมาณสิบสองสิบสามไร่ค่ะ
แบ่งกันไปเต็มๆสิบสอง สิบสามไร่เลยนะฮะ
ค่ะ แต่เราก็แบ่งเป็น
ที่ อ่า เป็นสวนมั่ง
เป็นสวนมั่งค่ะ
อ๋อแล้วเป็นนาบ้างนะฮะ
เป็นนาประมาณห้าไร่หกไร่
ท่านดีเจทำนามานานหรือยัง
ก็ ตั้งแต่เกิดก็ทำค่ะ
ต้องทำมาเลย
แต่ห่างเหินไปประมาณสิบหรือยี่สิบปีแล้ว
สิบถึงยี่สิบปีแล้วนะนะฮะที่ไม่ได้ทำการเกษตร
ค่ะ แต่ก่อนก็คุณพ่อคุณแม่ทำ
ฮะอืม
ทีนี้ก็ อายุก็มากแล้ว
ครับอือฮึ
พ่อกับแม่ก็เลยให้หยุดทำก็เลยหวนมาทำเพราะว่าใจก็รักค่ะ
ปล่อยให้หยุดทำ หวนมาทำ อ๋อครับผม
ประสบการณ์ก็เคยมีแต่เราก็
ฮะฮะ อืม
อยากอนุรักษ์แบบว่า ของบ้านเรานะ
ฮะ
ค่ะ
คือวิถีไทยของเรา
วิถีไทยของเรา
นะข้าวที่ปลูกตรงนี้คือเป็นข้าวเหนียวไหมฮะท่านดีเจครับ
ข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อนะฮะเมื่อสักครู่นี้ผมลองนับนะฮะคุณผู้ชมครับในแปลงแปลงนี้นะครับได้ถึงนะฮะสามร้อยกับสี่เม็ด
โอ้
ต่อหนึ่งรวง
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ต่อหนึ่งรวงนะฮะที่ผมนับอย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ
อืม
ข้าวพันธุ์อะไรฮะเนี่ยท่านดีเจฮะ
ข้าวสันปะตอง
สันป่าตองเนาะเป็นข้าวเหนียวนะ
เป็นข้าวเหนียวค่ะ
อืมนะฮะ
สันปะตองข้าวกอขอสันปะตองค่ะ
ทีนี้เนี่ย กขอนะฮะสันป่าตองเนาะนะฮะโอ้โหนะฮะอันนี้คือเรียกว่าถามท่านดีเจตามตรงเลยว่างามไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ
เหรอ นะฮะ
ภูมิใจ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจมากๆเลย
มาทำเห็นมันอย่างนี้ก็ภูมิใจ
อืม อืม
เสาร์อาทิตย์ก็มา
เสาร์อาทิตย์ก็มามีความสุขนะฮะจัดรายการเสร็จปุ๊บก็มามาดูตรงนี้อืม
วัน ค่ะค่ะ อืมจัดรายการก็บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นจันทร์ถึงศุกร์
ครับ อืม ฮะ
เสาร์อาทิตย์ก็จะมาอยู่ที่นาค่ะ
ครับ แล้วพัดร้อยเนี่ยใช้ไปกี่หนฮะตรงนี้ฮะท่านฮะ
โอ้ยเพิ่งทำไปหนเดียว
ฮะ
ฉีดไปหนเดียวนะเนี่ย ตอนที่
แปลงที่เราเจอจุดนี้ฉีดหนเดียวเหรอฮะเนี่ยท่าน
<laughs> อืม
ทุกๆครั้งเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ
นาใกล้นาใกล้ๆค่ะ
ในแปลงของดีเจแต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยอย่างน้อยก็คือสองครั้งเต็มที่
ค่ะ
ของท่านดีเจก็คือครั้งเดียว
คิดว่าจะสองครั้งตอนที่มัน เกสรร่วง
ก็เกสรร่วงเสร็จละค่อยฉีดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะร่วงเสร็จก็เขาจะฉีดอีกครั้งค่ะฉีด
เปลืองไหมพัดร้อย
โอ้ยสุดคุ้มเลยค่ะ
สุดคุ้มเลยใช่ไหมฮะ
สุดคุ้ม
คือยังเหลืออยู่เลยนะที่ที่มีขวดเล็กห้าร้อยซีซีนะฮะแค่ครั้งเดียวนี่ผมว่าสิบสองไร่นี่ยังไม่ถึงหมดขวดเลย
<laughs> ยังเหลืออยู่เลยค่ะ ค่ะ โอ้ยยังไม่หมดเลยค่ะ
ฮะ
เขายังบอกว่าใส่นิดเดียวแค่นี้จะเป็นหยกเป็นยาเลยนานาข้างๆกันอืม
เออ เออจะเป็นแล้วจะเหมือนน้ำเปล่าเออเขาเขาพูดอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะท่านฮะ
นาข้างๆเขาพูดอย่างนั้นเลยค่ะ ค่ะ
อืมเขามาถามไหม
เขาก็มาถามเขาบอกว่าอ้าวที่แรกเขาบอกว่าจะได้พอสองถุงปุ๋ยไหมเนาะ
อ่ะ เออในนาแปลงนี้เลยนะ
ในนาแปลงนี้น่ะ
เออ
พอมาเห็นเดี๋ยวนี้อ้าว
ครับ
ข้าวทำไมจะได้เยอะเท่าล่ะนาเขาน่ะดำก่อน
ฮะ
ค่ะ
อืมครับ
เขาก็ดูแล้วรวงมันก็ไม่เหมือนของเรา
ไม่เหมือนนะ
อืมสงสัยจะมีดีอยู่ที่นี่แหละ
พลัดร้อยนะคือเต็มร้อยหรือเปล่าคือตอนนี้เต็มร้อยไหมถามจริงๆครับท่านดี
จะเต็มร้อยค่ะพัดร้อยแล้วล่ะ ค่ะ <laughs> ปรากฏว่าจะเต็มร้อย
ฮะ
ค่ะ
ก็เห็นชัดเลย
ค่ะ
คือกี่วันมันเห็นผลนะฮะท่านดีเจ
ตั้งแต่เกิดเคยทำมาก็ไม่เห็นรวงใหญ่ขนาดนี้นะ
โอ้
แต่ก่อนก็เป็นเด็กก็เคยมาทำ
ฮะ
อยู่ตรงนี้นะ
ครับ
ก็ไม่เคยเห็นรวงใหญ่ขนาดนี้
อืมรวงเขาเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับดูนะฮะสิ่งที่สิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งคุณผู้ชมดูดูตามผมนะฮะเนี่ยฮะสิ่งสิ่งสิ่งที่เห็นนะฮะไม่รู้มันจะหนีหรือเปล่านะฮะที่เห็นอยู่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะฮะ
อืม
ดูนะสังเกตตั๊กแตนยังอยู่ นะฮะสิ่งมีชีวิตระบบนิเวศยังอยู่นะฮะเนี่ยฮะนะฮะไปแล้วฮะตั๊กแตน
ค่ะอืม
เนี่ยฮะแล้วอย่างหนึ่งนะฮะเขาจะทำลายไม่ได้เลยนะท่านดีเจเนาะนะฮะดูดูดูใบข้าวนะฮะ
อืมหลัก
แข็งนะฮะตั้งเลยนะฮะอย่างนี้ดูรวงข้าวนะฮะดูตรงนี้นะฮะเนาะนะอวบสมบูรณ์มากเลยนี่กำลังจะสลัดเกสรละ
อ๋อ ค่ะ จ้ะ
นะเมื่อสักครู่ที่ผมลองเดินมาเนี่ยนับมาดูแล้วฮะผมสุ่มนับเลยนะสามร้อยกับสี่เม็ด นะฮะในต้นเดียวนะฮะดูนะฮะเคยเจอไหมอย่างเงี้ยฮะท่านดีเจฮะ
ไม่เคยค่ะไม่เคยแต่ก่อนเคยทำข้าวก็งามสวยอยู่มันก็มีเป็น
อืม ฮะ
ปุ๋ยบ้านปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรเราทำเนาะสมัยก่อนๆเคยทำแต่ก็ไม่เคย
อ๋อฮะฮะสมัยก่อน แล้วแปลงแปลงนี้ ฮะ
รวงใหญ่ขนาดนี้
เนาะแล้วแล้วแปลงแปลงนี้เนี่ยใส่ปุ๋ยไปกี่กระสอบฮะเนี่ยได้ใส่ปุ๋ยบ้างไหม
แต่ก่อนก็ใส่ก็
อือฮึ
นิดเดียวแต่เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นเลย
ค่ะหน้าดินนิดๆหน่อยๆค่ะบำค่ะ
นะฮะ บำรุงดินเขานิดหน่อย นะฮะ
จ้ะก็เลยพอดีมารู้จัก
แล้วก็ พัดร้อย
พัดร้อยก็เลยเอามาลองดู
เอามาลองดู
ถ้ามันดีก็โอ้ยเราก็จะเต็มร้อย
มันก็เราก็จะเต็มร้อยในการ
ค่ะ
คุยในรายการวิทยุใช่ไหมครับท่านฮะ
ค่ะใช่แล้วค่ะจะกล้าพูด
แต่ถึงถึงได้เต็มปากอะเนาะนะฮะบางทีเนี่ย
อืม แต่ให้ญาติญาติพี่น้องใกล้เคียงเขาทำตาม
เขา ฮะ
เดี๋ยวนี้เขาก็ยังดูอยู่เพราะบอกว่า
ยังดูอยู่นะ ว่าจริงหรือเปล่า
ปีหน้าเขาจะทำตามอืมทำตามแน่นอนค่ะ
ปีหน้าทำตามแน่นอน โอ้โหนะครับประหยัดมากเลย
ประหยัดมากเลย
อันนี้คือเป็นการดำใช่ไหมฮะเป็นการนาดำใช่ไหมตรงนี้
ค่ะ ดำกีบเดียว
ดำฮะ
ดำกีบเดียวค่ะ
ดำกลีบเดียวเหรอฮะเนี่ย
กีบเดียว
โอ้โหคุณผู้ชม ดำกลีบเดียวนี่ฉีดตั้งแต่เวลาไหนฮะนะฉีดฉีดได้กี่วันกี่เดือนแล้วฮะเนี่ย
ฉีด
ได้
สองวัน
ได้
สองเดือน
ได้ สองสองเดือน
สองเดือน
อ๋อเริ่มต้นในการใช้เลยนะ
ค่ะ
โอ้โหมันมันงามมากเลยครับคุณผู้ชมดูนะฮะสังเกตดูต้นข้าวนะฮะอวบสมบูรณ์ทุกต้นเลยในการแตกกอของเขานะฮะเนี่ยฮะ ดูนะฮะเนี่ยครับเมื่อกี้ยังมีตั๊กแตนอยู่นะฮะเนี่ยครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะโอ้โหนี่ต้นสมบูรณ์มากเลยนะอย่างนี้นะ น้ำที่นี่ที่นี่อยู่ตรงนี้คือหลังเขื่อนลำปาวหรือเปล่า
อยู่ใต้เขื่อนค่ะ
ตรงไหนฮะ อยู่ใกล้ๆเขื่อนลำปาวเนาะ
อยู่ใต้เขื่อนค่ะ
ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะอยู่ตรงนั้นเองใต้เขื่อนมาตรงนี้นิดนึง
ค่ะ ค่ะเขาจะมี
นะฮะ
บ่อกุ้งบ่อปลาค่ะ
อืมมีบ่อกุ้งเยอะเลยแถวนี้เนาะเขาเขาเขาเลี้ยงกุ้งกันเยอะนะ
ค่ะ กุ้งเลี้ยงปลาแต่นาเราก็นี่แหละอนุรักษ์ข้าว
นะฮะ อืม ครับ
ไทยๆเราไว้ค่ะ
อ๋ออันนี้ท่านดีเจก็มาดูแลเองเลยในแปลงแปลงนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ในใจแล้วนะพัดร้อยนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดนะฮะท่านผู้ชมครับ
สุดยอดเลยญาติญาติแถวนี้ก็คงจะเป็นเต็มร้อยแล้วล่ะ
อืม เต็มร้อยแล้วล่ะเนาะในการใช้พัดร้อยตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
เราก็จะกล้าพูด
อือฮึ
พูดได้เต็มร้อย
ครับเพราะว่าเราพูดออกอากาศไปด้วยนะฮะว่าเอ๊ะเนี่ยท่านดีเจเนี่ยเอาพัดร้อยแล้วพูดถึงพัดร้อยเนี่ยใช้หรือยังอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แฟนหมอลำเขาก็ปลูกยางบ้าง
ฮะ ฮะ
อ้อยบ้างทำผักทำสวนครัวทำทุกอย่างค่ะ
โอ้ ทำทุกอย่างเนาะ
มันก็มีแต่ลูกทุ่ง
ฮะ ลูกทุ่งลูกทุ่ง
เราก็อนุรักษ์หมอลำอยู่แล้ว
อืม
พวกที่เขาฟังเขาก็ทำอย่างนี้แหละเกษตรการเกษตรอยู่แล้วค่ะ
การเกษตรอยู่แล้ว อ่าฮะอือหือนะครับ
เห็นเราทำอย่างนี้เขายังถามไปทำนาเป็นยังไงเนาะ
ครับ เนาะเป็นยังไงบ้างหรือเปล่า
จะไปดูจะเป็นนาไหมเออจะเป็นนาไหมจะเป็นข้าวไหม
อยากอยากไปดูงามไหม ผมว่าตอนนี้เนี่ยนะถ้าออกรายการทีวีไปนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะพี่น้องอยู่กลางยางตลาดแล้วอำเภอเมืองผมว่าน่าจะต้องมาดูในแน่นอนเลยว่าแปลงแปลงนี้เนี่ยได้ขนาดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรและฉีดไปก็หนเดียวเองนะ
ค่ะ ค่ะ ในครั้ง ค่ะ
นะฮะอือหือ
ครั้งเดียว นี่แหละโอ้มันไม่น่าเชื่อเลย
คือถ้าถามความรู้สึก
แต่ก่อนนะมันไม่มีต้นข้าวเลยนี่
นะ ฮะ
เดี๋ยวนี้เขายังมาแอบดู
ครับ
ตอนเช้าผมเดินไปดูทำไมมันสวยแท้งามแท้เขาบอก
อืมเห็นอย่างนี้มีความสุขไหมฮะท่านฮะ
มีความสุขค่ะ
เราอยากมาทุกวันเลยเนาะ
อยากมาทุกวัน
นะฮะดูสังเกตคุณผู้ชมเนี่ยฮะดูนะฮะมีความสุขไม่ลงลุยเลยนะฮะเปียกนะฮะเปียกน้ำนะโทรศัพท์เปียกมุงเปียกน้ำไปหมดเลยนะนี่คือความสุขเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เป็นความสุข
นะฮะ
ถ้าเห็นอย่างนี้เห็นรวงข้าวอย่างนี้แล้วโอ้สุดยอดเลยค่ะ
นะ เราได้อยู่แล้วเต็มๆอ่ะเนาะนะฮะลักษณะอย่างนี้เลยอุ้ยนะครบถ้วนมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่รับชมรายการเกษตรติดจอของเราอยู่บ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ สิ่งดีๆ
เอาเป็นภาษา อ่าเรียกว่ากาฬสินธุ์เลยก็ได้นะฮะฝากได้เลยฮะคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้นะฮะ
ภาษากาฬสินธุ์นะคะ ภาษาสาวลำปาวนี่แหละเนาะ
อ่าได้เลยครับนะ
จังใดจังใดกะฝากพี่น้องเฮาผู้เพิ่นกำลังปลูกผักปลูกบะเขือบักพริก
อืม
บ่ว่าจะเป็นปลูกอ้อยกำลังเฮ็ดยาง
อืม
เฮ็ดข้าวข้าวหน้าปีข้าวหน้าปัง
ฮะ
จังใดกะสุดยอดกับ
พัดร้อย
พัดร้อยเต็มร้อยกะคือลำปาวเรดิโอร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ต่อไปก็สิร้อยเปอร์เซ็นต์
อือหือ
กับสาวลำปาว
สาวลำปาวขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เอาละครับท่านลิขิตครับ
เป็นยังไงบ้างฮะเนี่ย
จบไปแล้วนะฮะสำหรับเคสเคสนี้นะฮะของนะฮะสาวลำปาว
ครับผมฉีดครั้งเดียวฉีดเที่ยวเดียว
หน้าดำกลีบเดียวนะหน้าดำกลีบเดียวนะคุณผู้ชมครับนี่คือกลีบเดียวแต่แตกกอออกมาอย่างมหาศาลเลย
<laughs> ครับครับ
นะนี่คือง่ายๆเลยนะฮะกรณีที่ใช้พัดร้อยของเราขอบคุณนะฮะท่านดีเจสาวลำปาวที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ด้วย
ครับผม
นะที่ได้เอาพัดร้อยของเราไปใช้แล้วก็นะครับผลที่ออกมาก็คือว่าตอบรับวันนี้เนี่ยผมกับท่านลิขิตนะฮะไม่มีโอกาสได้อ่าง่ายๆว่า ได้ไปเจอคุณผู้ชมทุกๆท่าน แต่วันนี้คุณผู้ชมได้เห็นเราทุกๆคน
ถูกต้องครับ
นะฮะทั่วโลกเลยที่ดูรายการของเราอยู่ตอนนี้
ใช่ใช่ครับใช่
ท่านใดที่อยากจะคุยกับเรานะฮะหรืออยากจะปรึกษาในเรื่องของสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยโทรมาคุยกันได้ที่หมายเลขด้านล่าง
ครับผม
นะฮะหรือไปกดนะฮะฝากข้อความไว้ที่แฟนเพจของเราก็ได้ที่ Facebook นะฮะ
เกษตรติดจอ
เกษตรติดจอนะฮะเอาละผมจะให้ดูช่วงสุดท้ายของรายการของเราในวันนี้นะครับอ่ายังไม่จบนะเซี่ยงไฮ้คุณลิขิตจริงๆเนี่ยเล่าเรื่องกันเนี่ยวันนี้รายการเราไม่จบ
โอ้ยังครับยังยัง สองวันก็ไม่จบฮะ
สองวันก็ไม่จบนะฮะผมจะให้ดูนะฮะนี่ฮะคืออะไรฮะคุณผู้ชมนี่คือฝักข้าวโพดถูกไหมฮะผมไม่มีโอกาสได้ซื้อนะฮะฝักข้าวโพดนะคุณลิขิตผมเดินผ่านบูธที่สองรอบสามรอบนะฮะไปดูว่าเอ๊ะมันคืออะไรคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเขาสกัดจากข้าวโพด
ฮะ ครับ มาเป็นน้ำมัน
ซึ่งมาเป็นอะไรฮะ
น้ำมัน
น้ำมันครับ
โอ้น่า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 ซื้อมาใช้มาก
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
คืออันนี้จากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำมาเป็นเนี่ยฮะแพคเกจจิ้งเขาสวยมากเลยครับเนี่ยนะฮะสกัดจากข้าวโพดแล้วเป็นน้ำมันข้าวโพดทำอาหารได้ด้วย
ครับ
ซึ่งประเทศไทยเรายังยังไม่มีนะ
จริงๆแล้วถ้าผมผมตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันมันโหลดลงเครื่องท้ายเครื่องบินได้ไงฮะ
อ๋อว่าจะซื้อมามาฝากคุณผู้ชมแล้วนะ
เมื่อผมซื้อซื้อมา ใช่ใช่ใช่
นะฮะจริงๆแล้วก็คือ กระเป๋าเราค่อนข้างเต็มอ่ะนะฮะก็จริงๆแล้วก็นะไปครั้งแรกกัน
ครับผมเยอะเยอะครับผม
นะฮะที่ประเทศจีนมันเยอะนะฮะอันนี้คือสกัดจากข้าวโพดเป็นน้ำมันพืชเพราะฉะนั้นเกษตรกรท่านไหนที่อยากจะต่อยอดทางธุรกิจคุณลิขิต นะฮะคือถ้าใครปลูกข้าวโพดอยู่อยากจะต่อยอดทางธุรกิจอยากเป็นเถ้าแก่
อืมครับ ใช่
ผมถามว่าวันนี้ผมไปเอาสิ่งต่างๆที่ต่างประเทศมาเนี่ยมาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันเฮ้ยใครคิดไอเดียได้ทำเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะทำเลยนะฮะคือเฮ้ยลองลองคิดต่อยอดดูซิสกัดจากนะฮะ
คือ คือคนเมืองจีนเขาไม่หยุดนิ่งอ่ะคือ
เขาโอ้เขาไปตลอดนะเขาไปตลอดเลย
วิวัฒนาการเขาไปมากอีกหน่อยไปไกลมากผมยอมรับว่าอีกหน่อยไปไกลมาก
โอ้ไปไปไปไกลมากเลยนะฮะเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆนะอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมฝากไว้นะฮะก็คือว่านวัตกรรมใหม่ของเขานะฮะผมให้ดูนะฮะเนี่ยเขาสกัดจาก จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วให้อาหารทางใบคุณลิขิตนะฮะอ่าอย่างเงี้ยให้อาหารทางใบหมดแล้วนะครับทางซึมทางใบเพราะเกษตรกรบางท่านเนี่ยที่ยึดติดแบบเดิมๆเกษตรกรไทยของเรานะฮะแต่ผมอยากให้พี่น้องเกษตรกรค่อยๆนะฮะอย่าใช้ความรู้สึกตัวเองเป็นหลัก
ใช่ครับใช่ ครับ
นะฮะเนี่ยให้ดูกันที่ผมให้ดูตรงนี้เนี่ยสารสกัดจากทางใบแล้วก็เมื่อได้มาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับจะทำยังไงต่อคือต่อยอดทางธุรกิจไงฮะคุณผู้ชมครับเมื่อสกัดจากอินทรีย์แล้วผลผลิตออกมาดีถูกไหมคุณลิขิต
ครับครับ
ดีดก ลดต้นทุน
ครับ
เราสามารถเก็บเอาเงินตรงนี้ที่เป็นเหลือๆเนี่ยเอามาต่อยอดทางธุรกิจได้ด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
ทำยังไงก็คือเพิ่มมูลค่าของสินค้า
ครับ
อ่ะผมยกตัวอย่างคุณลิขิตผมให้ดูอ่ะอย่างเงี้ย เอาหน้านี้แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะหน้านี้แล้วกันคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะนี่คือสกัดจากข้าวโพดถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
นี่คือเม็ดข้าวโพดคุณผู้ชม เม็ดข้าวโพดนะฮะเมื่อกี้นี่ก็สกัดจากข้าวโพดเป็นน้ำมันไปแล้วนะคุณผู้ชมแต่ให้มาดูว่าข้าวโพดบ้านเราเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวไปทำอาหารสัตว์อาหารไก่ <laughs> ใช่ไหมฮะแต่เราน่าจะเพิ่มมูลค่าเข้าไปก็คือว่าอย่างเงี้ยฮะ อันนี้คือข้าวโพดเหมือนกันคุณผู้ชมอยู่เมืองไทยเนี่ยผมเองก็เคยเจอเคยกินเหมือนกันคือข้าวโพดตามรถซาเล้ง
ครับผม
รถเข็นใช่ไหมที่ใส่มะพร้าวขูดหน่อยนะเป็นของหวานใช่ไหมฮะแต่ผมอยากให้คุณผู้ชมเพิ่มมูลค่าเข้าไปก็คือว่าลองลองสิฮะลองลองเพิ่มแพคเกจจิ้งเข้าไปหน่อย
ครับ ใช่ใช่แล้ว ทำแพคเกจจิ้งใช่
อ่าเพิ่มแพคเกจจิ้งนะฮะใส่ถุงให้มันดูดีนิดนึงถ้าดูดีกว่าตัวตัวนี้หน่อยก็คืออาจจะเป็นอย่างเงี้ยใส่กล่องอ่าอย่างเงี้ยนะ
เขาเรียกว่าถ้าภาษาบ้านๆเขาเรียกว่ายกระดับของสินค้า
ใช่ ยกระดับของสินค้าฮะ
ฮะ
และตรงนี้แล้วท่านก็ลองติดต่อทางการตลาด เอส เอ็ม อี อะไรดูก็ได้นะฮะต่อยอดทางธุรกิจได้หมดเลยคุณลิขิต
แพ็คแพ็กเกจเขาสวยมากเลยอยู่อยู่กล่องเลย
คือทำแพ็กเกจออกมาได้สวยๆเลย
ครับ
คือถามว่าเมื่อกี้เราขายสมมติว่าเมืองไทยเราที่ขายตามรถเข็นเนี่ยสมมติว่าสักสิบบาท
ฮะ
แต่พอทำแบบนี้เข้าไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อแท่งโอ้มัน
<laughs> มหาศาลมันมหาศาล
ใช่ไหมฮะ คือแค่ก็เรียกว่าคนไก่งามเพราะขน
<laughs> คนงานเขาแต่ง
แต่ว่าแต่งตัวเขานิดนึงโอ้โหงามเลยมีมูลค่าขึ้นมาเลยเนี่ยฮะยกตัวอย่างคุณผู้ชมฮะเพิ่มแพคเกจจิ้งนะฮะนี่คือนวัตกรรมใหม่ที่นั่นนะฮะเอาละนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะฮะก็รายละเอียดต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับเอาละช่วงนี้ช่วงท้ายรายการคุณลิขิตนะผมมีนะครับสารสกัดที่เข้มข้นจากธรรมชาติ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะทั้งหมดนะฮะอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สองนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
สิบสองซอง
หก หกซองด้วยกันนะหกซองด้วยกันเอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมครับหกซองนะฮะหกชุดนะหนึ่งสองสาม
หกชุดหกชุด
สี่ ห้าหกชุดหกชุดนี้ท่านใดที่สั่งซื้อสินค้าพัดร้อยของเรานะฮะหนึ่งชุด
ครับ ครับ ครับ
นะหนึ่งชุดแถมไปเลยฮะท่านจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะฮะผมให้นะผมให้
ถ้าเป็นไม้ดอกถ้าเป็นไม้ดอกแล้วผม
เป็นไม้ดอกไม้ประดับนะ
แล้วแล้วไม้ดอกดีมากเลย
อันนี้ หนึ่งซองใส่ได้ประมาณน้ำยี่สิบลิตรนะคุณผู้ชมฮะหนึ่งซองนะฮะก็ฉีดพ่นได้ประมาณสักหนึ่งงานโดยประมาณนะฮะหนึ่งงานหรือหนึ่งไร่ก็ได้แล้วแต่ท่านจะไปใช้ดูเอาลองเอาไปใช้ดูก่อนคุณผู้ชมใช้หรือไม่ใช้ไม่ว่ากัน
ครับ ครับครับ ครับ
แต่ว่าต้องเรียนคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะบางท่านบอกว่า เอ๊ะออกรายการเทปนี้ไปเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วรายการเกษตรติดจอของเราเนี่ย
ครับ
ออกอากาศกันเนี่ย บางทีเนี่ยเราก็ไม่ไม่เหมือนฟรีทีวีคือบางทีเนี่ยออกวนซ้ำมั่งไม่ซ้ำมั่งใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับครับ
เนื่องจากผมเรียนคุณผู้ชมแบบนี้ตัดต่อรายการไปเลย คือเทปนี้ถ้าผมออกรายการไปแล้วนะฮะสินค้าหมดแล้วเนี่ยจำนวนหกชุดเนี่ยออกไปแล้วคือหมดแล้วหมดเลยคุณผู้ชม
ครับ
ถ้าผมเอาเทปนี้ออกมาใหม่
ครับ
คือเป็นเทปอย่างนี้อยู่เนี่ยนะฮะถ้าหมดแล้วคือเราจะบอกในรายการว่าหมดแล้ว
ฮะ ครับ
นะฮะก็คือว่าไม่มีแล้ว
คนที่โทรมาโทรมาที่ call center ของเราจะแจ้งเลยว่าหมดแล้ว
อาจจะแจ้งเลยว่าเทปเป็นเทปเก่าหรือเทปใหม่
ครับ ครับ
แต่ใครใครที่ชมอยู่ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นเทปเก่าเทปใหม่เดี๋ยวโอเปอเรเตอร์เขาจะบอกเองนะว่าเป็นเทปเก่าหรือเทปใหม่เนาะนะเอาแจกกันเท่านี้เนาะของฝากจากเมืองจีนนะฮะที่เซี่ยงไฮ้วันนี้ผมกับคุณลิขิตนะฮะลาไปก่อนกันแล้วกัน
ใช่ครับ ครับครับ ครับผม ครับผม ครับผม
จะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคุณลิขิตนะฮะสวัสดีครับ
ครับผมครับผม ครับสวัสดีครับ
ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้อง